สวัสดีครับ หลายคนที่เป็นจปวิชาชีพ หรือใครก็ตามที่มารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานเนี่ย ผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าพนักงานไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเจอกันแน่นอนครับ หลายองค์กรก็หาวิธีต่างๆ เอามาแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตสำนึกความปลอดภัย KYT หรือใดๆก็ตามครับ แต่ปรากฏว่าปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆครับที่สามารถทำให้เกิดเรื่องของพฤติกรรมความปลอดภัยเกิดขึ้นได้ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมถ่ายทอดลงไปในหนังสือเล่มนี้ครับ Behavior Based Safety หนังสือเล่มนี้ติด Bestseller ครับ และผมเขียนจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำงานในโรงงานมา 5 ปีครับ แล้วไม่เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานเลย เนื่องจากเรานำหลักการของ BBS ไปใช้ครับ อันนี้จะมีรายละเอียดมากกว่าสมัยที่ผมทำงานอยู่ครับ ก็คือว่าหลังจากที่ผมลาออกจากงานประจำเนี่ย ผมก็ไปเรียนเพิ่มเติมถึง 2 หลักสูตรครับ เกี่ยวกับ BBS ที่สิงคโปร์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเคยนำมาใช้จริงครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึงขั้นหยุดงานเลยครับ ก็เลยคิดว่าหนังสือเล่มนี้ที่มันติด bestseller ไปแล้ว แล้วก็ยังขายดีอยู่ทุกวันเนี่ยสามารถช่วยทุกคนได้ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้ทางเว็บไซต์แฟนเพจ The Safety Coach หรือว่าไปที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูปเล่มทั้ง e-book ทั้งรูปเล่มแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันอุดหนุน และก็ยังคงเป็นหนังสือที่เป็นอมตะไปแล้วครับ ขายดีตลอดกาลขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ